เสียงอะไร เสียงสับเนื้อ อร่อย มาละ สุดยอด ลาบก้อยซอยแซ อร่อยยามเที่ยง ก้อยใส่นี่เลย โอ้ย แบบเผ็ด ข้าวคั่วบักพริกใส่ลงไป คนบาดนี้ ผงนัวครับ เบิ่งสังเกตผงนัว โอ้โห สุดยอดเลย ลาบก้อยซอยแซ นี่แหละของแซ่บ
โอ้ ได้แล้ว
น้ำปลาร้าลงไป ปุ๊ด จุด นี่นะครับ เนื้อก้อยกันนะ อันนี้เอาคนมาบัดนี้ หอมรวมเบิ่งเนื้อพุ่นนะ สุดยอด บักพริกเผ็ด ผงนัวใส่เป็นขีด หาแนวคนกันบัดนี้ คนแล้วครับ โอ้ย ลาบก้อยซอยแซ กุ๊กกิ๊ก สุดยอด ความแซ่บนัว เราฟักแหลกๆ ครับพี่น้อง โบราณก็เฮ็ดแบบนี้แหละ แหลกๆ บ่ต้องยำ ลาบเนื้อครับ คนได้ แซ่บ เพิ่นว่ามื้อนี้กินสุกครับ ใส่กระทะ โอ้ย แบบร้อนเร็ว บ่ต้องจิ้มยากกว่านี้ แซ่บเลยบ่ เพิ่นว่าบ่ต้องจิ้ม พี่น้อง สุดยอด สุดยอด เพิ่นว่ามื้อนี้กินสุกครับ ใส่กระทะ โอ้ย แบบร้อนเร็ว บ่ต้องจิ้มยากกว่านี้ แซ่บเลยบ่ เพิ่นว่าบ่ต้องจิ้ม พี่น้อง สุดยอด สุดยอด